แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ กับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าทำไมคุณถึงยังโสดนะคะ เรามาดูกันเหตุผลอะไรค่ะ มีไพ่อยู่ 3 กองนะคะ กอง 2 บาท 4 บาท แล้วก็ 6 บาทค่ะ ตั้งจิตดีๆนะคะ พร้อมแล้วเลือกกล่องไพ่ที่คุณถูกใจเลยค่ะสำหรับคนที่เลือกกอง 2 บาทนะคะ สิ่งที่คุณยังโสดเพราะว่ายังมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับชีวิตหน้าที่การงานของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้านะคะ เจ้านายต่างๆ หรือว่าการเริ่มต้นใหม่ แต่ก็ต้องบอกว่ากองนี้นะคะ มีคนแวะเวียนมาจีบอยู่เสมอนะคะทำให้โสดก็จริงแต่ก็ไม่เหงาค่ะ ต่อมาคนที่เลือกกอง 4 บาทนะคะ โอ้โห เช่นเดียวกันค่ะ งานล้นมือนะคะ แต่กองนี้ก็มีอดีตที่ฝังใจอยู่นะคะ เช่นยังไม่กล้าเปิดใจยังอยู่กับ safe zone ยังกลัวที่ว่าถ้าเปิดใจแล้วเนี่ย มันจะสมหวังหรือมันจะผิดหวังก็แน่อันนี้นะคะ ก็ต้องศึกษาดูใจกันไปก่อน แต่ก็บอกว่าเช่นเดียวกันกองนี้ก็ยังมีคนคุยนะคะ ยังคุยแบบเหงาๆแต่ก็ยังไม่กล้าที่จะไปต่อนะคะ ส่วนกองสุดท้ายนะคะ กอง 6 บาทนะคะ กองนี้บอกเลย เป็นกองที่ค่อนข้างห่วงโสดนะคะ ห่วงความโสดเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าอยากโสดนะคะ กองนี้ห่วงเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเน้นในเรื่องของการเงินเป็นหลัก คนที่จะเข้ามานะคะ ต้องมีดีกรีนะคะ ต้องมีในเรื่องของการเงิน มีใจสปอร์ตนะคะ คุณถึงที่จะยอมคบเปิดตัวเปิดใจนะคะ ซึ่งกองนี้บอกได้เลยว่าคนที่จะเข้ามานะคะ ถ้าคุณไม่เปย์เขานะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นกองที่เหมือนกับว่าติดเวรติดกรรมกันมานะคะ ต้องมาชดใช้กันนะคะ ในชาติปางนี้นะคะ เป็นไปได้ว่ารักเขานะคะ อาจจะต้องจ่ายมากกว่าที่เขาให้นะคะ ในกองนี้นะคะ ก็โอเคนะคะ เป็นการทำนายสนุกๆอาจจะตรงหรือกับไม่ตรงกับบางคนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ